เรียบร้อย
เออว่ะเออแบบแป๊บเดียวจริงแหละมาแล้ว ไม่นะคุณเหมียว
โอ้ไปเลย
พวกเรากำลังไป red light พวกเรากำลังไป red light green light
ไม่
อื
สองนาทีครึ่ง
ม
กำลังจะเริ่มแล้ว
ตื่นเต้น
ไม่ต้องรอ
อืม
เดี๋ยวเป็นเหมือนตาที่แล้วอะตอนที่เล่นตอนล่าสุดอะ
หมุนหมุนหมุน
นี่ตา
เข้าไปยี่สิบวิ
ตาแรกของคุณจงอาง
เฮ้ยบี้ไม้
ไอ้ยกลัวแล้วแก
ใช่ไหมตอนผมเล่นกับเพื่อนอะผมเข้าไป
ฮะ
ยี่สิบวิสุดท้ายอะ
เธอมาหยุดข้างฉันทำไม
เฮ้ย มีคนจะผลักพี่ฟ้า
น่ากลัว
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเอ้า หน้าขมำเลย โอ้หงายท้องเลย
เนี่ยมันคือเรื่องปกติ
คุณเหมียวมายัง
ยัง
พาดูกล้องคุณจงอางได้ด้วย
กลัวกลัว นิ่งเลย
เรียบร้อย ชนะแล้ว คุณจงอางอยู่โคตรไกล
ทันยังไงก็ต้องทัน
ปีใหม่
อ่าคุณฟ้าไปไหนแล้ว
ปาตุยไปแล้วค่ะ
ไอ้นั่นมันรอผลักผมแน่นอนไอ้หัวฟ้า
เขาจะผลักคุณ คุณวิ่งฉีกมาคุณวิ่งฉีกมา
เอ้ยอย่า
จริงด้วย
อย่า อย่า
อืม
คุณเหมียวว่าแม่ง
โอ้ยนี่
ผลักผมอีก
มันไม่ยอม
โคตรมึน
มันจะเป็นธานอส
เจมีผัก เจมีผักใช้ได้อย่างสิ้นเปลือง
เออว่ะเออทรงผมเดียวกันเลยบักบักทานอส
<laughs> เดี๋ยวมันผลักคุณแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเรียกถุง Infinity Stone มาดีดนิ้วหายไป ดีด Infinity Stone
แต่คุณเหมียวยังรอดอยู่เลยอ่ะ
แน่นอนใช้บั๊ก
แต่แต่ยืนแบบตัวแข็งอ่ะตัวแข็งอ่ะ
ใช้บั๊กไง
เอ้าอ๋อสีฟ้าตายแล้วนี่หว่า
ใช้บั๊กกับไง
ลืม ลืมลืมว่าหงายท้องไปแล้ว
ไปแกะน้ำตาล
อ้อ
ตอนนี้มาดูกล้องคุณเกา
นี่อันนี้แล้วกัน โอ้โหดาว
ได้วงกลมครับ
ได้วงกลมว้าว
ผมได้ดาว
ได้ดาวไหนไปดูดาวดิ
เราที่มีโชค เออมีโชคจริง
แล้วมันมองไม่เห็นข้างใน อ๋อหมุนได้หมุน แต่หมุนก็ไม่เห็นอยู่ดี อ๋อแต่มุมนี้เห็นทุกคนเลยนะอ๋อ เหลือกันอยู่แปดทำไมตรงนี้เห็นแค่ห้า
ต้องเลียต้องเลีย
ทำไงมันเป็นระบอกนะ
เสร็จแล้วหนึ่ง
เออถ้าพี่เหมียวยังไม่กดออกมันมันจะยังโหลดหรือเปล่าเฮ้ยอย่ามาบังสิ
เขาก็เก่งขึ้นอีกแล้ว
ปักคานอสใช่ไหมเนี่ย
ทำใจร่มๆอ่าดีขึ้นเยอะ
คนเกาเสร็จยังอ่ะ
ยังไม่เสร็จครับ
คุณเกาสู้สู้
โอเคเรียบร้อยคุณเกาผมมาหา
อะไร ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ทัน
เสร็จแล้วอีกหนึ่ง
มหาลัย
ไม่ทัน
มหา มหาลัย
ไม่ทัน
มหาลัยผมเสร็จผมผมเสร็จแล้วอะไรฮะ
เออ
มหาลัย ฮะ ไม่ได้กินผมหรอก แต่ก็ไม่
ฟ้าไม่ได้กิน
มันก็แค่เพิ่มเลเวลแค่ มันเพิ่มเลเวลแค่สิบเวลแหละ
โอ้
อืมคนคาร่ายังไม่มาเลย อ่ะพี่เหมียวกดออกแล้วเหรอ
ลบเกมแล้วครับ
อ้าว
<laughs>
โอเค
กำลังโหลดฟีฟ่งอยู่
แข่งกันไหมคุณจงอางว่าระหว่างผมกับคุณใครใครจะทำเสร็จกว่ากันอ่ะ
เออยังไงอ่ะ
เล่นตักจีครับผมไม่บอกด้วยว่าต้องอยู่ในระดับไหน แต่ผมผ่านแล้ว
อุ้ยฟ้าก็ไม่รู้ฟ้ากดมั่วค่ะ
แล้วจะผ่านไหมเนี่ย
กดแรงๆมั้ง
ผมมันไม่ได้อยู่ในเกมไม่รู้จะบอกยังไงอะ
เรียบร้อยครับผมผ่านแล้วนะครับ คุณจงอางสู้ๆนะ
อุ้ยสุดยอด
ยังไงอ่ะ
จริงๆผมดูนะผมเคยดูมาทั้งหมดเลย
คุณคุณต้องให้มันอยู่ระดับสีเขียวกับสีสีส้มครับ
โอเคได้แล้วได้แล้ว อ่ะ
อันต่อไปก็เหมือนกันนะครับ
อันนี้คือยังไง
ให้มันอยู่ระดับสีเขียวกับสีส้มครับ
แต่มาเก็บในในนี้เล่นง่ายนะ
ใช่แล้ว
มันไม่ถึง
เย
อ๋อ
ห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
กลมๆดาวนั่นคือหมักเก็บเหรอคะ
เอ้ยไม่ถึง
เรียบร้อยครับ บอกให้อยู่ระดับสีเขียวสีส้มครับ
เออ
ข้างหลังจะเหลืออยู่สองช่องอ่ะ
อันนี้หมากเก็บยังไง
โอ้โห
ให้มันโดนให้มันโดนสีเขียวครับให้มันโดนสีเขียว
คือยังไง
นั่นแหละ
นี
ถ้าคนเล่นเค่ยเล่น Dead by Daylight
ยัง
อ๋อ
มาก่อนก็น่าจะ
โอ้โห ระดับนาวิกโยธิน
นาวิกโยธิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้มล้มล้ม
อ้า
โอ้
เรียบร้อยครับผมผ่านครับ เรียบร้อยครับผมชนะแล้ว
ยังเลยผมยังเลย
นี่สินี่คือวิธีของสเมิร์ฟครับ
อ้าอย่าบังเลย
เฮ้ยผมก็ชนะแล้วผมก็ชนะแล้ว
อืมคือพี่เหมียวแล้วใช่นะ
<laughs>
ชนะแล้วผมชนะแล้ว
เสีย
อันนี้คือยังไงอ่ะ
ก็
ดอก
หมุนแค่แค่ให้หมุนให้หมุนลูกข่างแค่นั้นเองคุณแค่ให้มันหมุน
เอา
หมุนเป็นวงกลมอ่ะ
หมุนเอ้าเอ้าได้เฉยเลยคืออะไรวะ อยู่ดีก็ผ่าน
เสร็จแล้วมันก็ให้มันก็แค่ให้เราหมุนลูกข่างนะอันนี้ง่ายสุดแล้ว
วิ่งตรงวิ่งตรง ดอกดอก
อันนี้คือยังไง
กดสีเขียว
อันนี้ผมไม่บอก
ดอก
เออมาบอกไปแล้ว
อันนี้ผมไม่บอกหรอก
ดอกเป๊ะๆอ่ะ
อีกยี่สิบสองวิ ไปเลยโอ
ร้อย
วิ่ง
้
อ้าวอ้าวผ่านแล้วเหรอ
ไปแล้วนี่นี่แหละ
นะ
เฮ้ย
แปดเจ็ดโอ้โหโห
ง่ายๆเองคุณ คิดอะไรขนาดนั้น
ไม่เคยเล่นนะ
อันนี้มันเป็นจุดเด่นของคุณจงอางมาแล้วเนี่ยการกรีด
เราให้เล่นอารามดูสิ อ้า
ไม่เอา
อย่าเข้าห้องเดียวกับอะไรนะ
วิ่ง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 ตลอดนะเพราะว่าประตูมันจะสุ่มเปิด เราไม่รู้จะประตู
มีสุ่มเปิดด้วย
ใช่ใช่มันสุ่มเปิดใน
เออ
Roblox อ่ะ
ฟาตุยแบบนี้แหละ
กี่คนสองคนเราคุณเรากำลังไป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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สองคนคุณตรงกลางคุณตรงกลาง คุณตรงกลางเร็ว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 
เราต้องไปเพื่อ
โอ้
เร็วเลย
สุดยอด
มีคนหนึ่งตายอะพูดง่ายว่ามีคนหนึ่งตายไม่ก็สามคนตายอะ
เออ
เราจะรอดไปด้วยกันคุณตรงกลาง
เฮ้ยออนนี่
โอเค
เฮ้ยทานอสดีว่ะ
ธานอสตาย
ผ่าน
ทานอสตาย
อ่าคู่แข่ง
นี่ไงผมมีผักเห็นไหม ผมมีผักเนี่ย
ว้าย
<laughs>
แย่แล้ว ผักไม่หยุดเลย
แมป แมปแมปเอ่อม้าหมุนอุ้ย เออสามคน
อีกรอบเหรอ
คน
น่าน่าจะสองคนคนอยู่ด้วยกันคนอยู่ด้วยกัน
ไม่ไม่ไม่ต่อไปจะเป็นหนึ่งคนแล้วคุณ
มีหนึ่งคนเหรอ
อ่ามีประตูเปิดอยู่แค่สองประตูเท่านั้นนะคุณ เข้าให้ทันละ
ห้องละหนึ่งคนโอ้โหโหโห
แย่ละ แย่ละ ชิบหายแล้ว ทางไหนทางไหน
คุณคุณคุณ
ตรงตรงตรง
สองคน
คุณคุณ
ตรงตรงตรง
สองคน
คุณ
ไม่ทัน
กำลังไปกำลังไปทางไหนประตูประตูทางนี้ทางนี้เออ
คุณคุณ ไม่
อันนี้ อันนี้
คุณเปิดประตูให้ผม
อันนี้
คุณผมจะผลักคุณ
อันนี้
คุณ ได้คุณจงอางเดี๋ยวตาหน้าผมจะผลักคุณให้ยับเลย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาหน้าผมซื้อผมซื้อปืนมายิงคุณทั้งเกมเลย
เออผมคิดว่าในห้องนี้ไม่มีคน
คุณคุณตาถั่วหรือไงคุณไม่ต้องมาใส่ซื่อ ยืนหัวฟ้าหัวโดนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเติมเกมก่อนนะคุณแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา
เออใจเย็นผมขอโทษ
เดี๋ยวจริงเหรอ
ผมขอโท
เดี๋ยวผมจะเกิดใหม่แล้วมาผลักคุณ
โอ้ยผมขอโทษใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
เอ๊บฝั่งนู้นตรงข้างหลังข้างหลังหลังคุณหลังคุณ
หนึ่งคน หนึ่งคน ทางไหนทางไหนทางไหนกำลังวิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่ง
หลัง วิ่งวิ่งไม่ทันแล้วเขาเข้าอ๋อทันเหรอ นั่นศูนย์คนคุณ
อ๋อไม่ไม่ไม่มันมัน
ห้องนั้นหลอก
มันมันเปิด
ทัน
คุณมันจะอยู่เขาจะอยู่รอดอย่างนี้ไปไปเรื่อยๆแหละคุณไม่ต้องกลัวหรอกมันจะเลือกหนึ่งคนหนึ่งคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเกมนี้
อ๋อ อ๋ออ๋อห้องนี้ถูกแล้วหนึ่งคน
อีกสองคนคุณจงอางกับคนหัวฟ้าเนี่ยรอดแน่ๆรอดไปยันจบเกม
อ๋อ ยันจบเกม
เดี๋ยวผมเติมเกมก่อนนะคุณจงอางเดี๋ยวผมมา
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวผมจะพาคุณให้ตายชักไกเยอร์ผมก็จะผลักให้คุณผมก็จะฆ่าแล้วฆ่าคุณอย่างนั้นนะเล่นอาวีผมก็จะฆ่าคุณเนี่ย
โอ้
แค่
คุณไม่ได้บุกไม่ได้เกิดอะ
โอ้โห
ไม่รู้อะผมไม่เคยไปเนี่ยกระจกคุณโชคดีนะ
ฮะ
โอ้กระจก
ดีนะ
เลือกฝั่งดีๆนะ
อ่ะ
อ่ะ แล้วแต่คุณเลย
ผมไม่รู้เขาแก้หรือยังแต่เขาแต่ผมไม่รู้นะเขาแก้หรือยังนะ
มันมีเรื่องสองฝั่งเหรอ
มันสามารถเช็คได้ มันมีมันมันมีเช็คว่ากระจกไหนเป็นกระจกเทียมผมฝั่งซ้ายคุณจงอางฝั่งซ้ายเชื่อผม
ไม่ไม่ครับไป
คุณจะตายไว้ตรงตอนนี้ก็ได้แล้วแต่
คุณอีกยี่สิบเจ็ดวินะ
คุณ คุณจะตายก็ได้ผมไม่ได้ว่าอะไร
อ้าว
เรียบร้อย
คุณได้หนึ่งอันแล้ว
อ้าว
ไปเลย
คุณได้หนึ่งอันแล้ว
บอกแล้วผมไหมเชื่อเชื่อผมไหมซ้าย
อืม
เออ
อะไรเนี่ย
ข้างหน้าคุณซ้ายเหมือนเดิมแล้วก็ขวา <laughs>
อุตส่าห์เสียใจ
โอเค
เขาเรียกว่าการบลัฟ
แล้วฝากอัดคลิปไว้ด้วยนะ
โอ้โห
พอละปิดคลิปดีกว่า